โอ้คลิปนี้พามาชมวิธีการอัดน้ำยาปลวกของอาคารนะครับ นี่ครับวิธีการอัด นี่ครับมันจะมีท่อ ท่อไม่ใช่ถุงมือเหรอ <laughs> จะมีท่อที่เราร้อยอยู่ในอาคารแล้วครับแล้วก็จะโผล่ โผล่หัว ของท่อออกมาเพื่อที่จะอัดน้ำยา ในแต่ละครั้ง ก็จะมีน็อต ปิดครับ จะมีทำเป็นบล็อกไว้ให้รู้ว่า เป็นที่อัดน้ำยาปลวก
มีขวดเดียวเหรอ สิบกว่าลิตรแล้วนะ
นี่เป็นหัวแรกใช่ไหม เต็มยังอ่ะ กี่บาร์ช่างอันเนี้ย
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าบาร์ อัดน้ำยาปลวก ที่ยี่สิบห้าบาร์ครับ บริษัทนี้ป่ะ
ไม่ใช่คนละตัว
ก็ด้วย
คนละคน
นี่ครับ มีสองหัวใช่ไหมอาคารนี้ อันนี้ก็จะอัดอีก อีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ ที่การอัด ก็จะอัดจนล้นใช่ไหมลุง อัดจนล้นใน ยี่สิบห้าบาร์ ใช่ไหม
พอ ล้นแล้ว
มันล้นแล้ว
จุกจุกจุก
นี่ครับเป็นเครื่องอัด นี่ครับบริษัทนี่ครับ ใครที่ อยากกำจัดปลวกนะครับติดต่อบริษัทนี้ได้ครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง เครื่องผสมน้ำยา ก็จะผสมครึ่งลิตรต่อหนึ่งร้อยลิตรครับนี่ครับ เป็นเครื่องนะ เป็นเครื่องนี่เป็นนี่เป็นกระปุก กระปุกน้ำยาจัดปลวกครับผม ปริมาณที่ถามช่างมาดู ก็ ครึ่งลิตรต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตร นี่ครับช่าง นี่บริษัทนี่ใช่ไหมเดี๋ยวโฆษณาเลยเนี่ย นี่ครับ ใครที่สนใจกำจัดปลวกครับ ก็ติดต่อนี่นะครับบริการกำจัด ปลวกแมลงครับผมบริษัทนี่เลยครับ ต่อไปก็จะเป็น อีกหลังหนึ่งครับผมบริษัท อีกบริษัทหนึ่ง อีกอาคารหนึ่ง นี่อุดได้ป่ะ
เนี่ย
เอาไอ้นั่นถอดเลยนะ ทั้งถอดกล่อง เออถอดกล่อง
นี่ครับจะเป็นรูรูท่อขึ้นมาอย่างนี้ครับเอาไว้
ไอ้ไอ้สภาพที่ลงลงใหม่เนี่ยหมายถึงว่า
อันไหนที่ไม่ได้เตรียมก็ต้องถอดบล็อกออกก่อนนะครับ
คานคานมันมีสองคานใช่ไหม คานฝั่งนู้นน่ะ ไม่เขาถากอุด
นี่ครับ
ไอ้คนพลาสติกกล่องหาไม่เจอ
อันนี้จะเป็นอุดแบบนี้ครับผม
อ๋อ
เลยเลยแทงใหม่
ที่นี่นะ
ทุกที่แหละที่ไหนมันหาไม่เจออย่างเงี้ยมันหาเจอ มันก็จะตัดแล้วครอบแล้วเนี่ยมันจะโผล่มาสองฝั่งนะ อย่างตรงเนี้ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย
อ๋อนี่ไม่ตัดมาปลายออกอ๋อนี่เจาะแทงใหม่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยคือจุดนี้ลองมาแทงจุดเนี้ยเข้าเลยเนี่ย
ลองดูก็ได้
แต่มันไม่เห็นไม่มาทำกล่องให้
เดี๋ยวลองดูจุดนี้อีกทีนะ
นั่นมันมันแทงใหม่เพราะไม่มีหรอกไอ้ขึ้นใต้ดินมันมาจากคาน มันจะต้องเป็นเป็นอย่างนั้น
อัดให้จนล้นนะครับ
อันนี้คือคือคือมันไม่รู้ทำไงมันแทงใหม่เลย แล้วแม่งก็ลงไปแค่นี้แหละลงดินไปเฉยๆไม่เข้าบ้านถ้าเข้าบ้านต้องแถ
เต็มแล้ว
ต้องแถออกจากนั้นเอาเราลองดูลองดู
ไม่ใช่ป่ะ มันดินก็คือ
เข้าแต่เข้าไม่ไม่นานที่หลบ
เข้ามันไม่เป็นหัวฉีด
ไม่ใช่ มันติดดิน
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเดินเดิน
ไปตรงนู้นเลยมันติดดินเนี่ย
รอบออกไปแล้วเจาะรูรอบรอบคาน
มันติดดิน ใส่หนูสิ
นะ มันเข้าไม่ได้แล้วไงมันมันมาตอนเสร็จแล้ว
ป่าฝั่งนี้มีแค่นี้อ่ะ
มันทำไม่ได้มันทำอย่างนี้แหละ มันมาคุยกับผมแล้วว่าเอาหาแล้วตอนที่เขาอุด คือคือ ควรจะต้องมีบล็อกปิดนี่ ผมมันดูเอาไปกันหมดแล้วมันไม่คงหาไม่เจอ
จุดบล็อก
ทางนี้เขามีบล็อกมาไหม
อัดจนน้ำล้นนะครับ
ไม่มีครับผมไม่ได้ทำให้ครับ
ไม่มี อ๋อ
ข้อตกลง
ผมทำแค่อัดเคมีให้อย่างเดียว
เอาตามนั้นแหละเอา
ก็อัดใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่า แรงดันก็เต็ม ใช้เวลาอัดไม่นานครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้ครับ
มีฝั่งเดียว มีฝั่ง
นี่ครับแล้วก็ เป็นการสเปรย์ พื้นที่รอบบ้านครับผม นี่ครับ อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาให้บริษัทนะครับ ถ่ายคลิปให้ว่าวิธีการกำจัดปลวก ว่าเป็นอย่างไรครับผม ก็ขออนุญาต ลุงอัดคลิปด้วยนะครับ นี่ครับ
อันไหน ตอนเขาสี่เหรออ้าวทำไมอ่ะ
นี่ครับน้ำยาจะล้น
คือจะเพิ่มสามีคือเพิ่มไอ้
ล้นไปลงออกอีกอันหนึ่งลุงชี้หน่อย
permanent ใช่ไหม permanent
ฝั่งนู้นมีสามหลัง
นี่ครับน้ำยาจะล้นออกมานี่ครับ
permanent
เฮาสี่เฮาหนึ่งครับ
start เท้าหนึ่งสตาร์ทเท้าสี่
ถ้าถ้ามันล้นแล้วก็จะอัด
นี้ทีนี้พี่ก็เรียกก่อตั้งนี้
ครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ให้